ถ้าชอบ สวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดแชร์แชร์กันที แชร์ให้ผมไว้ครับครับก็ ก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องดู ไปดู ไปดูช่องคนอื่นไปดิ ผมไล่ช่องคนอื่น ดูช่องคนอื่น ช่องผมผมทำคลิปออน ตอนนี้ผมทำคลิปออน ออนไลน์ แล้วมีสายหนึ่งสี่สามวิ่งจาก พระจอมเกล้าลาดกระบังไปถึง เฮปปี้แลนด์ เริ่มจากหมู่บ้าน เริ่มจาก เริ่มเริ่มเริ่มจาก เริ่มจากนรสสจ แล้วก็ ผ่านถนนผ่านถนน มาผ่านถนนร่มเกล้าแล้วก็ รามคำแหงผ่านวิกซีรามคำแหง ถ้าผมพูดไม่เป็นก็ ก็ดูคลิปวิดีโอได้หมด อันนี้ผม ผ่านลาดกระบังไม่ใช่ผ่านลาดกระบังข้างหนึ่งห้าเจ็ดเลยใช่ ก็ผ่าน ไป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 แล้ว ผ่านโรงเรียนบ้านบางกะปิที่ผมเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็ผ่าน ผ่านไปเลย แค่นี้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์แค่คำสั้นอีกอย่างแต่ แค่คลิปยาวไปดูคลิปเมโตรถเมล์ได้เลยแค่นี้สวัสดีครับ